เป็นสาส์นจากท่านเมตาตรอนนะคะ รับเมื่อวันที่วันนี้ ยี่สิบสอง เดือนหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดโมงสี่สิบเก้า นาทีนะคะ อ่า ท่านบอกว่าถึง Static Stasis และ Light Worker ทุกท่านที่กำลังทำหน้าที่อยู่ เราขอส่งกำลังใจและพลังแห่งรักและเมตตาอันไม่มีประมาณมอบให้แด่ทุกท่านที่กำลังทำหน้าที่อยู่ ให้ทำหน้าที่ด้วยความมั่นใจ เปลี่ยนพลังแห่งรักและเมตตา และเราและทุกท่านเป็นหนึ่งเดียวเสมอ จงเป็นตัวแทนแห่งเรา กายแสงแห่งเราและท่านรวมเป็นหนึ่งเดียว ไม่เคยห่างหาย ไม่เคยแยกจาก เราคือตัวแทนแห่งพระเจ้าในไทม์ไลน์ใหม่ ด้วยรักแท้จากเราเมตาตรอน จบสารค่ะ